เร็วครับ
ยิกว่ายิก
ก็ยิกดอก
เอาเร็วครับเร็วครับ
อีเก๋มันยาก เร็วเลยป้า
หลับตาเป่าเลยฮะหลับตาเป่าเลยเร็ว หลับตาเป่าให้แตกไปเลย เร็วเอาเร็วครับ
โป้ง
ใครจะชนะคู่นี้ใครจะชนะเร็วครับ
โป้งเก๋เร็วป้า
เอามือลัดไว้เป่ารถ
เป่านะครับเป่าเอานะครับเป่าเลย
เร็วป้าเร็ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
อย่าตก อย่าระเบิดโดน เร็วป้าเก๋มันมีกำลังหรอก ล้มออกกลางมือเหรอเก๋ แตกป้า
ใกล้แล้วแตกใกล้แล้ว
ใกล้แล้วป้าเอา
เนี่ย เอ้ย
เอาเร็วใกล้แล้วครับ
เขาแซงซะเนาะเขาแซงซะเนาะ แซงซะเนาะ
เออนั่งทางกันนะป้า โอ้ โอ้โหเห็นมีตัวเห็น
กันนี้เก๋โป๊แตกเลย
ป้าเอ้ย
เอาใกล้แล้วครับใกล้แล้วป.6 หรือม.1 ใครจะแตกก่อนกันครับเร็วเร็วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็วเร็วเร็ว
เร็วป้าเขาไม่แง่ออกแง่ออกเลย
โอ้โหป.6 ช